ครับสวัสดีครับคลิปนี้ นะครับจะพาพี่น้องมาเบิง วิธีการขาย บักม่วง นะครับขายมะม่วงริมทางนะครับ คลิปนี้จะเว้าฮอด นะครับว่าบักม่วง เวลาเฮา ไปเก็บมาจากสวนนะครับ ในหนึ่งรอบนะครับจะสามารถ เอามาบ่มนะครับแล้วก็ขายได้กี่วันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่ไปเอาบักม่วงที่สวนนะครับจะได้รู้ระยะเวลาในการ อยู่นะครับของบักม่วงว่ามันอยู่ได้กี่วันนะครับ วันนี้ก็จะพามาเบิง นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับมื้อนี้นะครับ บักม่วงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับผมเบิงปฏิทินก่อน บักม่วงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับเขาเก็บตั้งแต่วันที่19นะครับ มื้อนี้ก็วันที่24นะครับ อยู่มาได้แล้ว1 2 3 4 5 5คืน นะครับบักม่วง5คืน นะครับ ถ้าอยู่อีกคืนนี้ก็ยังไหวอยู่นะครับก็แสดงว่าอยู่ได้ประมาณ6คืน นะครับ นับเป็นคืนเข้าใจง่ายดีเนาะครับ อยู่ได้ประมาณ6คืนส่วน ที่ พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่ ผ่านมาหาคืนแล้วนะครับ แต่ว่าสเต็ปการบ่ม นะครับหลังจากพี่น้องได้บักม่วงมาแล้ว นะครับควรจะแบ่งเป็น3ชุด หรือ2ชุด นะครับเพื่อบ่ให้มัน ทับถมกันเวลาขายนะครับเฮาก็สิรู้ปริมาณในการขายอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างของผมเลย ผมมีบักม่วง นะครับที่ผมเอามา ตอนที่ลูกยังดิบอยู่นะครับ30ลังนะครับ30ลังผมก็จะแบ่ง3เลย นะครับ เนื่องจากว่าเฮาขายได้ นะครับอยู่ประมาณนี้ละมือละ10ลังนี่ละ นะครับผม ก็จะแบ่งบ่มเป็น3ชุดนะครับ เก็บมาวันที่19นะครับเขาก็จะมาบ่มนะครับเรียงมือเลยคือ เช้า20 21 22นะครับ ที่ เขามาขายมือนี้วันที่24นี่นะครับเป็นบักม่วงที่บ่มวันที่22นะครับ1คืน2คืน นะครับ2คืน ส่วนบักม่วงถ้าเขาบ่มในช่วงแรกนะอาจจะต้องใช้เวลา3คืนนะครับเพราะว่ามันบ่ทันได้ลืมต้น เขาเพิ่งเก็บมาใหม่ๆนี่ ช่วงแรกที่เฮาบ่มนะครับอาจจะใช้เวลา3คืนนะครับส่วน ชุดที่2ชุดที่3นะครับก็จะใช้เวลาหน่อยลงนะครับก็คือ2คืนหรือคืนเดียวนะครับก็ขายได้แล้ว นี่นะครับแบ่งเป็นชุดๆแต่อยู่ได้ประมาณ6คืนนะครับ เป็นการตอบคำถามพี่น้องนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับอยากไปเหมาบักม่วงดิบจากสวนนี่ มาบ่มขายมันจะอยู่ได้จักมื้อนะครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาในการขายของเรา นะครับ ก็มาตอบให้แล้วนะครับอยู่ได้ประมาณ6คืน ส่วนถ้าบ่บ่มนะครับถามว่าบ่บ่มได้บ่นะครับคอยให้สุกเองแล้วก็ คอยทยอยขายถ้ามันสุกเองโดยที่บ่ได้บ่มนะครับความหวานมันจะ บ่เต็มที่ นะครับผม ข้อเสียอย่างที่2ก็คือ ถ้าสุกเองส่วนใหญ่มันจะ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างก่อน มันจะมีจุดดำนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ ก็สังเกตจากบักม่วงตามบ้านเฮาล่ะ ถ้า เฮาเก็บมาหรือว่ามันหล่นต้นนะครับมันก็จะมีจุดดำนะครับอันนั้นมันเป็นธรรมชาติของบักม่วงการบ่มนี่ก็เหมือนกับไปเปลี่ยนสี ไปเพิ่มความร้อนนะครับก็บ่ได้อันตรายหยังนะครับเพราะว่าแก๊ส ที่เฮาใส่งานนะครับก็บ่ได้เป็นอันตรายหยังกับผลไม้นะครับ เป็นแก๊สสำหรับบ่มผลไม้อยู่แล้ว นะครับ ถ้าบ่มก็จะได้สีสันที่สวยงามแล้วก็รสชาติที่หวาน นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่มาบอกพี่น้องมื้อนี้นะครับ มะม่วงนะครับก็ประมาณ6คืนมีโอกาสให้เฮาแก้ตัวได้อยู่ นะครับ สำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นขายนะครับก็ แนะนำให้ รับตามร้านขายส่งนี่ก็ได้ นะครับก็มีคำแนะนำมาจากหมู่อีกเทื่อนึงก็ จากวุฒิเนาะวุฒิเศรษฐีบ่มีนาย นะครับเพิ่นก็บอกวิธีการอยู่ว่าให้เอาบักม่วงที่ร้านค้า ที่ร้านขายส่งเขา ใส่แก๊สไว้แค่คืนเดียวนะครับก็เอามาขาย เอา มาถึงบ้านแล้วก็คือถอดแก๊สออกนะครับเปิดกระดาษไว้เลยแฮ่งดี นะครับก็มาวางขายเลย นะครับความหวานอาจจะสู้บ่มจนสุกบ่ได้แต่ว่าเฮาจะขายทันนะครับแล้วก็ ลดการเสียของบักม่วงได้พร้อม นะครับเพราะว่าถ้าสุกแล้วมันเสียไว นะครับเป็นเทคนิคของเพิ่นเพราะว่าผมก็ยังบ่ทันเคยรับจากร้านโดยตรงนะครับปัญหาในส่วนของการรับจากร้านก็บ่ทันได้เฮ็ดเป็นคลิปเพราะว่า ยังบ่ทันเคยรับบักม่วงจากร้านนะครับมีแต่ ไปเอาบักม่วงดิบมาบ่มขายเองนะครับ การบ่มขายเองนี่ ข้อดีที่ผมเว้าไปหลายคลิปแล้วก็คือเฮาควบคุมการสุกมันได้ จังมื้อแรกนี่เฮาอยากขายจักลังเฮาก็บ่มไปนะครับ ไปชุดที่2เฮาก็เว้นมื้อไปอีกมื้อนึงจังซี่บักม่วงมันก็จะสุกเป็นชุดๆไปนะครับเฮาเก็บมารอบเดียวก็จริงแต่ว่าบ่แม่นบ่มเทื่อเดียวเลยนะครับ เฮาเก็บมารอบเดียวแต่เฮา ทยอยบ่มมันก็จะได้เป็นบักม่วงเป็นรุ่นๆเป็นชุดๆนะครับคืออย่างของผมนี่30ลังผมก็แบ่งเป็น3ชุดนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3ที่มาขาย นะครับเป็นบักม่วงที่บ่มประมาณวันที่22แหละ นะครับ มื้อนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วนะครับ เหลือบ่หลายแล้ว นะครับน่าจะเบิดมื้อนี้แหละครับ สำหรับของผมนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ33ลังก็ขายกันอยู่3มื้อนะครับแบ่งบ่มเป็น3รอบ นี่นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับที่ กำลังมองหาอาชีพนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นบักม่วงก่อน นะครับส่วนผลไม้อย่างอื่น ส่วนทุเรียนนี่ของผมนี่บ่ได้ขายอยู่แล้วนะครับบ่ได้ขายทุเรียนนะครับ คงจะบ่ทันขายนะครับปีหน้าพุ่นละค่อยว่ากันใหม่ นะครับปีนี้ก็จะยังบ่ขายนะครับเศรษฐกิจก็ บ่ทันได้ฟื้นเต็มร้อยนะครับ มีความเสี่ยงที่เราจะสู้กับร้านประจำบ่ได้ นะครับต่อให้เป็นโปรโมชั่นก็คงจะสู้กับร้านประจำบ่ได้นะครับถ้าค้าขายคึกคักกว่านี้ นะครับเฮาหน้าใหม่ๆนี่อาจจะมีโอกาส เข้ามาขายได้อยู่นะครับแต่ว่า ยุคหาเงินยากๆจังซี่ส่วนใหญ่เขาเคยกินร้านใดก็จะกินร้านนั้นก่อนนะครับบ่กล้าเสี่ยงกับร้านอื่นนะครับเนื่องจากว่ามันมูลค่าสูงนะครับทุเรียน นะครับก็เลยยังบ่ทันได้เริ่มนะครับขอเริ่มให้มัน ทุกอย่างลงตัวก่อนนะครับ เอาครับพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ